เมียฝรั่งเมมโมรี่สวัสดีค่ะ น้องเจสสิก้าหลับนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ นั่งอยู่ริมแม่น้ำไม นะคะ ค่ะ วันนี้กุ้งอยากจะมาตอบ คอมเมนต์ ที่ หลายๆคนนะคะว่ากุ้ง อยู่ที่นี่อยู่เยอรมันก็ อยู่เป็นภาระให้กับประเทศเขานะคะ เหมือนกับแบบว่ากุ้งอยู่ กินเงินภาษีของคนอื่นอะไรอย่างนี้นะคะ คนไทยนะที่เมนว่ากุ้งเนี่ยหลายคอมเมนต์มากหลายคนมากนะคะ กุ้งวันนี้กุ้งจะมาตอบคอมเมนต์ตรงนี้เนาะกุ้งจะมาชี้แจงนะคะว่าไม่จริงเลยไม่จริงทั้งสิ้นเลยนะคะ กุ้งไม่เคยขอเงินหลวงกินนะคะ โอเคอยากให้ทราบตรงนี้เนาะ อ่าคือกุ้งมาอยู่ตรงนี้พ่อน้องเจสสิก้านะคะเป็นคน จ่ายค่าเลี้ยงดูพวกเรานะคะ เดี๋ยวกุ้งจะเอาเอกสารมายืนยัน โอเคกุ้งจะอธิบายให้ฟังอีกทีนะคะใบนี้คือมาจาก Job Center นะคะ เวลาเงินกุ้งได้มาแล้วกุ้งจะได้ เอกสารตัวนี้จาก Job Center นะคะ อ่าคือ พ่อน้องเจสสิก้าต้องจ่าย เงินค่าเลี้ยงดูให้กุ้งผ่าน Job Center นะคะ นี่เนาะ อันนี้คือสำหรับเดือนเก้านะคะที่กุ้งมาอยู่หนึ่งอาทิตย์เงินแม่อันนี้คือเป็นเงินแม่นะคะ เนี่ยนะคะ เดือนเก้าคือกุ้งได้สองร้อยห้าสิบเอ็ดยูโรห้าสิบเก้าเซนต์นะคะแต่เงินลูกก็ไม่ได้นะคะเพราะว่ามาอยู่แค่อาทิตย์เดียวเนาะแล้วเงินเด็กก็เข้าบัญชีกุ้งสองร้อยสิบเก้ายูโรอยู่แล้วนะคะแล้วเดือนสิบนะคะเดือนสิบ นี่นะคะที่กุ้งได้คือแปดร้อย หกสิบห้ายูโรหกสิบสี่เซนต์นะคะแล้วเงินลูกก็เดือนสิบก็ได้สามร้อยยี่สิบเอ็ดยูโรนะคะ รวมทั้งหมดของกุ้งเดือนหนึ่งก็จะได้อ่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบหกยูโรหกสิบสี่เซนต์นะคะบวกกับเงินลูกสองร้อยสิบเก้ายูโร เป็น อ่าทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อย นิดๆนะคะอันนี้คือเงินของของกุ้งกับลูกที่ได้ต่อเดือนนะคะ ค่ะเอ่อแต่ว่าพ่อน้องเจสสิก้าต้องจ่ายให้กับ Job Center หนึ่งพันสี่ร้อย ยูโรต่อเดือน แล้วกุ้งจะได้รับเท่านี้นะ เพราะว่าพ่อน้องเจสสิก้าจะต้องโดน เออไม่ใช่ กุ้งจะต้องโดนหักภาษีนะคะ ไพ่อันนี้ของลูกนะคะ กุ้งเอามาปิด เพราะกุ้งไม่อยากจะเปิดเผยข้อมูลทั้งหมดนะคะเนาะก็อยากจะปิดปิดบ้าง ก็จะประมาณนี้นะคะ เงินที่ได้รับตรงนี้เป็นค่าเลี้ยงดูของพ่อน้องเจสสิก้าไม่ใช่เงินจากหลวงนะคะ พอเงินเดือน งวดที่สองที่กุ้งได้รับนะคะ ก็จะเข้าบัญชีกุ้งโดยตรง แล้วก็จะมีจดหมายจาก Job Center มายืนยันอีกทีว่ากุ้งคือเหมือนเขาจ่ายโอนจ่ายอัตโนมัติแล้วนะคะ ทีนี้เนาะก่อนที่จะเข้าบัญชีกุ้ง แล้วก็จะมีคือจะมีเหมือนสลิปนะคะ มาชี้แจงเราว่า กุ้งได้รับเท่าไหร่แล้วหักให้อ่าหักค่าใช้จ่ายค่าเช่าของที่นี่เท่าไหร่ แล้วเราเหลือเท่าไหร่ก็จะประมาณนี้นะคะ ค่ะก็ตั้งแต่เดือนที่สองขึ้นไปก็จะอ่าโอนเข้าบัญชีกุ้งอัตโนมัติแบบนี้ต่อๆไปเลยนะคะ จนกว่ากุ้งจะหลุดพ้นจากการจากความดูแลของหน่วยงานนี้นะคะ คือจริงๆอ่ะ กุ้งกับพ่อน้องเจสสิก้าสามารถเลิกกันได้เลย แล้วก็สามารถที่จะเอ่อเหมือนกับแยกกันอยู่แล้วก็อยู่ที่เดียวกันหรืออยู่บ้านหลังเดียวกัน หรืออพาร์ตเมนต์หลังเดียวกันได้เลย แล้วพ่อน้องเจสสิก้าก็จ่ายค่าเลี้ยงดูให้กุ้งอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพ่อน้องเจสสิก้าเขาไม่ยอมนะคะ เขาบอกว่าเขาอยากทำเป็นลายลักษณ์อักษร แต่ด้วยความที่กุ้งก็บอกเขาหลายรอบแล้วว่า ถ้าอยากทำเป็นลายลักษณ์อักษรก็หาทนายมา เขาก็ไม่ยอมหาสักทีเนาะ จนทะเลาะกัน จนทำให้อ่าบ้านแตกก็ครั้งที่กุ้งเล่าให้ฟังนั่นแหละ ว่าเกิดอะไรขึ้น และทีนี้กุ้งก็เลย ตัดสินใจที่จะออกจากเขามาโดยที่จะให้หน่วยงานนี้ช่วยเหลือนะคะ แล้วก็ค่ะก็ในที่สุดกุ้งก็ได้มาอยู่กับหน่วยงานนี้ แล้วหน่วยงานนี้ก็เลยต้องไปบังคับ เอาเงินค่าเลี้ยงดูจากเขาอีกทีมาให้กุ้งนะคะ โดยผ่าน Job Center นะคะ แต่ไม่ใช่เงินของ Job Center โดยตรงนะคะ ย้ำนะคะ พ่อน้องเจสสิก้าต้องจ่ายให้กับ Job Center หนึ่งพันสี่ร้อย ยูโรต่อเดือนนะคะ คือจ่ายให้กุ้งกับลูกเนาะ คนที่มาเม้นก็ไม่ผิดค่ะ เพราะว่า คือมันมันขึ้นอยู่แล้วแต่กรณีนะคะ ถ้าเกิดว่าฝ่ายชาย มีเงินไม่เพียงพอหรือไม่สามารถที่จะจ่ายค่าเลี้ยงดูให้กับฝ่ายหญิงและลูกได้ Job Center จะเข้ามาช่วยจ่ายให้เหมือนคนละครึ่งตรงนี้นะคะ เอ่อมีผู้หญิงไทยคนหนึ่ง เขาเคยโพสต์ในเฟซ นะคะแล้วกุ้งก็ ทักส่วนตัวเขาไปนะคะเขาก็มีปัญหาแนวเดียวกับกุ้งเนาะเขาก็มีมีลูกแล้วก็ เลิก เขาเลิกกันกับอดีตสามีเขา ตอนช่วงที่ลูกสาวเขาอายุหนึ่งขวบครึ่งนะคะนั่นแหละค่ะก็ เขาก็บอกว่า Job Center คือเงินหลวงอ่ะเขาได้ครึ่งหนึ่งแล้วอดีตสามีเขาจ่ายอีกครึ่งหนึ่งก็รวมกันก็ประมาณพันสองนะคะที่เขาได้ เนาะ อันนั้นคือกรณีที่สามีของเขาอาจจะเงินเดือนน้อยกว่า แฟนเก่ากุ้งอะไรอย่างนี้ไง เพราะว่าพ่อน้องเจสสิก้าเงินเดือนเขาเพียงพอที่จะจ่ายนะคะ แล้วอีกอย่างเขา เขาจะดูสลิปย้อนหลังนะคะย้อนหลังของพ่อน้องเจสสิก้าช่วงนี้ พ่อน้องเจสสิก้าเหมือนเป็นช่วงที่ได้เงินเยอะนะคะ เอ่อก่อนที่กุ้งจะ ออกมาจากเขาพ่อน้องเจสสิก้าได้เงินโบนัสนะคะได้เงินโบนัสเงินโบนัสเนี่ยออกทุก เอ่อ ทุกปีคือสองรอบนะคะ แล้วช่วงที่กุ้งเลิกคือช่วงที่เขาได้เงินโบนัสพอดีนะคะเงินโบนัสก็ตกประมาณ สองพัน ยูโรแล้วก็บวกกับ เงินเดือนเขาอีกนะเขาบอกว่าเขาได้ ห้าพัน กว่ายูโรนะคะเดือนนั้นแล้วก็มีอีกเดือนนึงที่ทางบริษัทช่วยเหลือทุกคนเลยนะคะคือนอกเหนือจากเงินเดือนแล้วก็ให้เพิ่มอีก หนึ่งพัน ยูโรนะคะ เนาะเหมือนเขาก็เลย เห็นว่าพ่อน้องเจสสิก้าเงินเดือนดี สามารถจ่าย จ่ายค่าเลี้ยงดูได้ก็เลย ก็เลยต้องให้จ่ายเองนะคะตรงนี้เนาะ อืม คือกรณีที่กินเงินหลวงเนี่ยก็คือกรณีที่ ผู้หญิงอาจจะ ตกงานไม่มีงานทำ อะไรทำนองนี้นะคะ ก็มีอีกคนหนึ่งที่เขาต้องกินเงินหลวง คือเขาไม่ไม่ ไม่มีงานทำเขาอยู่ตรงนั้นเป็นปีแล้วนะ เขาไม่มีลูกนะคะแล้ว อดีตสามีเขา เหมือนจ่ายให้เขา ครบหนึ่งปีโอเคแต่หมาย คือกุ้งหมายความว่า เขาอยู่ตรงนั้นหนึ่งปีสามเดือนแล้วนะคะ แล้วเขาก็เลยต้องกินเงินหลวงเนาะตอนนี้ แต่เขาก็เหมือนเพิ่งจะได้ทำงาน สามสี่วันนะคะ เนาะ นั่นแหละค่ะ ได้งานแล้วเขาก็จะไปหา ที่อยู่นะคะเพราะว่า เกี่ยวกับอ่าอพาร์ตเมนต์เนี่ย เราก็ต้องใช้สลิปเงินเดือนเนาะ เพราะว่าถ้าเรารับเงินเดือนจากหลวงเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเขาจะไม่ค่อยอยากจะรับ แต่ถ้าคุณมีลูกเล็กอะไรเงี้ย คุณมีความจำเป็นอะไรเงี้ย เขาก็จะพิจารณาอีกทีนึงนะคะ เอ่อ มีอีกเคสหนึ่งนะคะ เขาเขาไม่เอ่ยดีกว่าว่าเขามาจากประเทศอะไรนะคะ คือนางก็มามาอยู่ที่นี่ใช่ไหม แล้วทีนี้นางก็มีลูกกับสามีของนางนะคะ ลูกนางได้ขวบครึ่ง แล้วทีนี้สามีนางก็ไม่สามารถจ่ายได้ จ่ายค่าเลี้ยงดูเต็มจำนวนให้นางได้ สามีนางก็เลยต้องจ่ายให้นางกับลูก หกร้อย ยูโรนะคะ แล้วที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นทางรัฐบาลนะคะ ที่ให้นางนะคะ ก็เหมือนครึ่งๆประมาณนี้นะคะ ส่วนกรณีของกุ้งนะคะ ถ้าเกิดว่าน้องเจสสิก้าครบสามขวบแล้วนะคะ น้องเจสสิก้าเข้าศูนย์เล็กนะคะ เข้ากีตาร์แล้ว เขาก็จะหางานให้กุ้งนะคะ ทาง Job Center เขาจะหางานให้กุ้งทำเนาะ คือเขาจะไม่ให้เราอยู่เฉยๆกินเงินเดือนเขานะคะ ไม่ใช่อย่างที่หลายๆคนเข้าใจนะที่ว่ากุ้งมาอยู่ฟรีกินฟรีไม่ใช่นะคะ พอกุ้งไปทำงานแล้ว ถ้าเกิดว่าเงินกุ้งไม่พอใช้จริงๆขาดเหลืออะไรจริงๆนะคะ กุ้งก็สามารถที่จะขอเงินช่วยเหลือจากรัฐได้นะคะ แต่เขาช่วยไม่เยอะนะ เหมือนกรณีของเพื่อนกุ้งอีกคนนึง เหมือน Job Center ช่วยเขาแค่สองร้อยยูโรนะ อืม คือตอนนี้เขาก็ลูกเขาก็สองขวบแล้วแหละ แล้วก็มีห้องเป็นของตัวเองแล้วนะคะ เห็นเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะไปทำงานแล้วเนาะ นั่นแหละ พี่เขาก็บอกว่าเขาเหมือนแบบได้เงินค่าเลี้ยงดูจากสามีมาจ่ายค่าห้องเองนู่นนี่นั่นทุกอย่างแล้วมันแทบจะไม่เหลือไงคะ เอ่อ เขาก็เลยไปขอความช่วยเหลือเพิ่มเติมนิดหน่อยจากรัฐบาลเนาะ อืม ในกรณีของกุ้งก็คงถ้าเกิดว่าไม่ได้กลับคืนไปหาพ่อน้องเจสสิก้าก็ต้องเป็นแบบนั้นนะคะ เราก็ต้อง เอ่อ อาจจะขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานรัฐ ถ้าเกิดว่าเงินเดือนเราไม่พอ แต่ตอนนี้กุ้งบอกได้เลยว่ากุ้งไม่ได้รับเงินช่วยเหลือจากรัฐบาลใดๆนะคะ โอเค วันนี้กุ้งก็มาตอบคอมเมนต์เคลียร์แล้วนะคะ เข้าใจตรงกันนะว่ากุ้งไม่ได้ขอเงินจากรัฐบาลกินนะคะ เป็นค่าเลี้ยงดูของพ่อน้องเจสสิก้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ โอเคเนาะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ